มีชาวบ้านเขามารวมตัวกันร้องเรียนให้ตรวจสอบว่าเอ๊ะเทศบาลเนี่ยเอางบหลวง
ครับ
ไปทำถนนเข้าไปในที่ดินของผู้บริหารหรือเปล่า
เฮ้ย
ได้ด้วยเหรออย่างนี้เขาบอกไม่สบายใจนะฮะแบบนี้มันทุจริตเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือไม่นะฮะ
เออ
นี่ฮะเป็นภาพที่ชาวบ้านในตำบลสันผีเสื้อที่เชียงใหม่นำเทปวัดระยะไปวัดความยาวถนนคอนกรีตในซอยแห่งหนึ่งหลังพบว่าบางช่วงของถนนที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ยนะฮะนี่ เอางบประมาณของเทศบาลตำบลสันผีเสื้อมาใช้ทำถนนในพื้นที่ส่วนบุคคล ที่มีชื่อของผู้บริหารท้องถิ่นถือกรรมสิทธิ์ร่วมอยู่ด้วย คุณคำดีฮะชาวบ้านผู้ร้องเรียนบอกว่าถนนเส้นนี้ยาวประมาณ109เมตรแต่หลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ24เมตรเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ที่มีชื่อของผู้บริหารเทศบาลเนี่ยเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วม ก็เลยมองว่าอาจมีการใช้อำนาจหน้าที่ ใช้งบประมาณแผ่นดินในการเอื้อประโยชน์ให้กับใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่ แล้วที่ออกมาร้องเรียนเนี่ยเป็นเพราะอะไรคุณคำดีบอกผม มีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ถือกรรมสิทธิ์ถนนส่วนบุคคลเส้นนั้นด้วย อ้าวก็ดีไม่ใช่เหรอพี่ไม่ใช่ผมกลัว
อา
ถ้าภายหลังโครงการมันเข้าข่ายทุจริตเดี๋ยวผมซวยนะ เพราะชื่อผมอยู่ในนั้นก็เลยตัดสินใจทำเรื่องร้องเรียนไปยังปปช.เชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
อืม
เพิ่นฮ้องว่าจะได้
ทุจริตเนี่ยนะฮะ
ทุจริตในการเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องอยากกะแต่ผมไม่ได้ทำเพิ่นทำโดยไปแจ้งผมแต่ทีนี้ผมกลัวว่า ถ้ามีการเรื่องร้องเรียนกันขึ้นมาเนี่ยผมก็จะโดนกาว่าจะได้กาเป็นที่ผมก็เลยสอบถาม
ครับ
ทางเทศบาล ทางประธานสภาเอียก
ครับ
โครงการนี้นะฮะเป็นของทางเทศบาลตำบลสันผีเสื้อวงเงินเนี่ย 257,000 บาท ปัจจุบันส่งมอบให้กับเทศบาลเรียบร้อยแล้วเอาล่าสุดครับรองนายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อคุณภาวิทย์บุญฉละ ออกมาเปิดหลักฐานชี้แจงนะฮะบอกว่าแม้จะมีชื่อของนายกเทศมนตรีเป็นหนึ่งใน6ผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินผืนนี้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีผู้ถือกรรมสิทธิ์คนไหนสงวนสิทธิ์หวงห้ามหรือห้ามใช้ที่ดินแปลงนี้มาก่อน ส่วนสาเหตุที่ไม่จดทะเบียนยกที่ดินให้เป็นทางสาธารณะให้ถูกต้องก่อนทำถนน เนื่องจากว่ามีหนึ่งในผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมถูกบังคับคดีตามคำพิพากษาของศาลเชียงใหม่ ทำให้ศาลสั่งห้ามโอน
ครับ
หรือ งดการจดทะเบียนหรือเปลี่ยนแปลงทะเบียนก็เลยยังไม่สามารถยกให้เป็นทางสาธารณะได้ อย่างไรก็ตามที่ดินตามโฉนดนี้เนี่ยประชาชนได้ใช้เป็นทางเข้าออกถนนใหญ่เป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว
อืม
ถือว่ายกที่ดินให้เป็นทางสาธารณะไปแล้วนะฮะ ยืนยันว่าโครงการนี้เป็นความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่จริงๆเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้สภาพถนนมันทรุดโทรมอย่างหนักครับ
นะครับ ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการ เอื้อประโยชน์ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือแม้กระทั่งตัวนายกเทศมนตรีเองท่านนายกเทศมนตรีท่านรักบุญชละก็ไม่ได้มีที่ดิน ส่วนตนนะครับที่อยู่ในแปลงดังกล่าวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อื่นใดแอบแฝงมีแต่ประชาชนโดยรวมที่อยู่ในซอยนั้นนะครับที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะครับ
นั่นนี่คือการชี้แจงเบื้องต้นนะฮะแต่ว่าที่มีคนร้องเรียนไปยังปปชเนี่ยทางรองนายกเทศมนตรีนายกเทศมนตรีเองก็บอกว่าพร้อมจะชี้แจงนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ